สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
อุ๊ย ตาดีเห็นนางเอกคนดังโผล่แจมทริปเวียดนามกับลิซ่า BLACKPINK ใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวและเพื่อนๆอย่างเต็มที่เลยสำหรับลิซ่า BLACKPINK ที่ก่อนหน้านี้เธอได้เดินทางไปเที่ยวที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม โดยในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของลิซ่ากับแก๊งเพื่อนสนิทคนไทย อยู่ที่สนามบินเตรียมตัวเดินทางกลับไทยลิซ่าปรากฏตัวด้วยลุคเรียบง่าย แต่ก็โดดเด่นออร่าความเป็นซุปตาร์ทำให้หลายคนยังจำเธอได้สำหรับทริปเที่ยวเวียดนามในครั้งนี้ มีนางเอกดังอย่างเดียน่าฟลีโปไปด้วย ซึ่งทั้งสองสาวถือว่าสนิทกันสุดๆ เดียน่าและลิซ่าก็มักจะเจอกันบ่อยๆ เมื่อมีโอกาส ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com
ขอบคุณครับ